วันนี้เรามีโอกาสที่จะได้ไปเล่น ATV กันนะครับ เรานัดพวกพี่ๆไว้ประมาณหกโมงกว่าแต่จริงๆก็เกือบเจ็ดโมงแหละ เรามีเวลาว่างสองวันนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวแถวๆนครนายกนะครับ ว่าจะมีอะไรน่าเที่ยวบ้าง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
สวัสดียามเช้าครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่นครนายกนะฮะวันนี้เราจะไปเล่น ATV กัน ตอนนี้เรามีมอเตอร์ไซค์สองคัน กระบะหนึ่งคัน ไปกันเกือบสิบคนนะ เราเดินทางแล้วเราคนครบ ตอนนี้ก็จะเจ็ดโมง <laughs> วันนี้เป็นวันเสาร์นะ รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็น่าจะได้อยู่ แต่เราขับเร็วไม่ได้นะ เราเพิ่งทำลูกมา ก่อนหน้านี้มีปัญหานิดหน่อย <laughs> สปริงมันขาดนะไหลชนวาล์วพังเละเทะไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราเดินทางกัน รอคนมา ครั้งที่แล้วเขามาแล้วมันปิด สวยมากทุกคน โอ้ดูหมอกดิ ไปครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปขับ ATV เล่นกัน เราจะไปกันที่ฟ้าประทานนะ ฟ้าประทานแอดเวนเจอร์
ก็เดินทางกันต่อนะครับ เรามุ่งหน้าสู่ฟ้าประทานแอดเวนเจอร์นะฮะ แล้วก็ใช้เส้นทางที่มาทางเดียวกับวังตะไคร้เลย
เสร็จยัง
ฮะ ทำไม จะไปกับพี่เขา เออจะตามพี่คันไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ห้าเองนะ ขึ้นเลยครับผม
พี่พลอยเขาจ่ายไปแล้ว
อ้วนมานี่เราอ้วนมา มาขับคันนี้เราอ้วน หนูมาคันคันเร่งใช้นิ้วโป้งมือกดเอาตรงนี้
อันนี้พี่
ใช่ครับส่วนเบรกเบรกซ้ายพี่ใช้แค่สองอย่าง
เบรกแค่นี้เนาะ
ใช่ครับเราจะเน้นเป็นเบรกซ้ายส่วนเกียร์ก็เป็นออโต้ครับก็คือกดอย่างเดียว
กดอย่างเดียว
ใช่ครับกดวิธีสตาร์ทกดกุญแจกำเบรกก่อนให้ตังค์แล้วกดปุ่มส้มครับ
อ่า ไปตามทางเลยใช่ไหมพี่ น้องนำ
น้องนำ
นำเข้าไปแล้ว น้องนำเลย เรามีไกด์ฮะ เรามีไกด์ส่วนตัว
อืม
ยกล้อแล้ว
ใจเย็น ทำไมรถมันสั่นอย่างเงี้ยวะ
เขาไม่ได้ปรับเกียร์ให้ เขาใช้แค่นี้ กล้องมันดิกล้องเซลฟี่
นี่ไง
ขับยากอยู่นะ
ยากอยู่นะ
ได้
ลงมา รถมา
อ๋อต้องผ่านทีละคนเหรอ ต้องลุยน้ำนะ
อืม
เราข้ามมาลุย
เออ
เบรกได้เบรกได้ยังอยู่ ฮึบฮึบ โอ้ลุยหนักกว่าพี่เท่อีก
เออ อาโล
ยืนอ่ะง่ายกว่า
เออ เขาให้ขับแค่แค่นี้เหรอ
ใช่เขาแบบไปเกียร์หนึ่ง ฮึบฮึบ
เออ รถมันต้องแบบว่าถึกทนทานขนาดไหนวะเนี่ย
ธรรมดามันรถ adventure อยู่แล้ว อ่ะอ่ะ ไปตามน้องน้องเราด้วย ลอง
ก็เร็วเกิน
ลองขับไหม
ไม่เอา เออเออหิน
เฮ้ยฮึบ อ่า อ่า ดูว่าบ้านเราฮะ
นั่งตัวเกรงเลยฮะ โอ้โห
เออต้องลงต้องลง ไม่ลงไม่ได้เดี๋ยวคว่ำ ตอนแรกว่าจะหลบไง
อืม
ตามมาปุ๊บต้องลง
เออเออ เข้าใจแล้วว่าทำไมมันเละ
ได้ยัง
เข้าใจแล้วว่าทำไมมันเละ
เขาจิ้นกับแฮนด์นี้เพราะอะไรรู้ป่ะ
ไม่
พี่เทก็เป็น
พี่เทก็เป็นอย่างเงี้ยเหรอ
เออแฮนด์ยังแข็งอย่างเงี้ย
เออ
เออมันเลยจิ้น ฮึบฮึบระวังนะฮึบฮึบฮึบ
เออเออ <laughs> เสียวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ฮึบ
ดูหน้าคนขับนะคะ <laughs> ดูหน้าคนขับนะคะ
เก่งมาก หักเร็วไม่ได้เดี๋ยวก็
กล้องมันเปิดตลอดใช่ไหมเนี่ย
อะไรนะ
กล้องมันเปิดตลอดใช่ไหมเนี่ย
เปิดยุหายไปยังคนเอ้ย
เอ้ย กดถ่ายยังเธออะ เออ
โดนไหม
<laughs> ไม่โดน ทำไมอ่ะมันเอียงไปเหรอ โอ้
เห็นไหมบ้าง
<laughs> ไอ้กาก
เมื่อกี้คิดว่าจะคว่ำไงเลยขาลง
ใช่เหรอ
เออ ทิมแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไง
อืม
รอพี่ด้วย <laughs> นี่ดู
ให้น้องขี่ให้น้องขี่
<laughs> ขี่เก่งกว่าผมอีก
เออ
ลุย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  เนี่ยตัวเล็กตัวเล็กครับ
อืม
อ่ะ อ่า หลุมหลุม ไงมาจะเละอีกไหม
ไม่เหลือ เออ มันลื่นเหรอ
เออลงไปอีก เฮ้ยเห็นเห็นคอก็หักปะล่ะ
อืม
คอหักขนาดนี้เลยไหม
เออ
อ๋อ
โอ้โห
รอด้วย <laughs> รอด้วยรอ
เออ
รอพี่ด้วย
แล้วพี่ด้วยว่า
ไง เราตามพวกทันแล้วฮะ
เออ
เออ
แล้วไม่เอียงเหรอ
ดีของมันเอง เออ เออ เพราะว่าตรงนี้เป็นเกียร์แน่เลย
ใช่ไหม
ขึ้นเร็วกว่าเดิม
เออ
เฮ้ย เอาตามพวกไม่ทันนะ
เออ เอาตามพวก
ขับมอไซค์เก่งแค่ไหน
เออ
ก็แพ้สี่ล้ออย่างเธอ
<laughs> ก็แพ้สี่ล้ออย่างเธอนะ
เออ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 
โอ้ย
ไปดูน้องนะ ไปด้วย ยุบ อ่า ต้องหัก
เออ โดนเหรอวะ
ไปน้ำเลย <laughs> เดี๋ยวพี่ตาม <laughs> น้องบอกเอียงว่ะ
ฮะ
น้องบอกเอียงว่ะ <laughs> สูบจะตามเดี๋ยวเขียน
เออ แล้วเย่คนนี้มันนำไปก่อนทำไม เออ เออ เออ
แต่พี่หน่อยเร็ว
เดี๋ยวพี่เนาะ
โอ้โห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 
เกิดการแซงครับสองคนนี้ของข้างหน้า
ก็น่ารักตีกันนะ
โอ้โหชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ โอ้
บนลมอ่ะ
กลัว <laughs>
ฮึบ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  อ๋อกล้องยังรันอยู่ใช่ไหม
เออ กล้องยังเดินหน้าอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย หมดกันขาฉัน
นี่นี่นี่
ไปลูก <laughs>
โอ้ยกยกยก <laughs> เอาละครับอ๋อ <laughs> วิธีหัวโยก
อยากลองขี่ อยากลองขี่
โอ้ พี่สาวคอยประคองให้
อืม
เออล้ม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 หยอกหยอก
โอ้ โอ้ my god <laughs> บีบแตรทำไม
บีบแต่ด้วย โอ้สวย เนี่ยพี่พี่พี่
อืม
พวงมาลัยไม่ power นะ
อะไรไม่ power นะ power แทน
power มันมันตรงที่ว่าเมื่อคืนฝนตกไงแหละ
อืม
ฮึบฮึบฮึบ ตอนนี้คนคนขับแทบจะไม่เปื้อนเลยฮะ
เออ ขี้โกง
รำไม่โดนอีกแล้ว
โดนอีกแล้ว
โอ้ สะพาน สวยไหม
สวย
แล้วถนนต่ำกว่าอีกเนี่ยแต่เขาทำกันดิน
อืม
เราเห็นน้องบิดเราก็บิดตาม ล้างล้อล้างล้อนี่ทางกลับแล้วนี่หว่า เมื่อกี้เราไปทางนู้นนะ
อืม
ไหนกล้องตรงนี้
ฮะ
ไอ้บ้านกลัวล้ม ใส่เกียร์ถอยหลังตรงขาดึงกลับ รอปัด
อืม
เลี้ยวยากหน่อยใช่ปะรู้ยังว่าทำไม
เลี้ยวยากเออ
เลี้ยวยากเออ นี่ดูตัวน้อยตัวน้อยขับเองอ้า ยอดว่ะ จะคล่อมไหม
ฮะ
โทรศัพท์ถ่ายให้มาเปล่า
ไม่เป็นไร ขับขับถ่ายหมายถึงอะไรไปถ่ายตรงนู้นก็ได้มั้ง
ไม่ ก็คล่อม คล่อมตรงเนี้ยถ่ายรีวิวเออเอามา
เอาเหรอเอาดิเอาดิ ปิดได้แล้วก็
เดี๋ยวไปเจอข้างหน้าครับ
ราคาจะตกอยู่ที่คนละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สามสิบ นาที เสร็จแล้วเราก็เดินทางไปยังที่พักกันครับ
เฮ้ย <laughs> ติด ATV เลี้ยวติดเลี้ยวเหมือน ATV ที่กี้นี้ หลงหลง <laughs> ลง story อ่ะอ่าแต่บ้านจะลง story ก่อนนะไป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  เฮ้ย <laughs> บายหาแล้วเฮ้ย มันติดเลี้ยว ATV เดี๋ยวนะ จูนจูนจูนแป๊บนึง โอเค ที่เราขับ ATV นะมันเลี้ยวปุ๊บเรามาหักได้เลยแล้วเราก็โน้มตัวเอา <laughs> นี่มันทำไม่ได้ <laughs> เราก็เลยเซเซโทรศัพท์เซ เดี๋ยวเราจะเข้าที่พักกันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปหาซื้อของแมคโครเหมือนเดิม ไปทำอะไรกินกัน เย็นนี้ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วไปหาอะไรกิน หาอะไรทำกินนี่ต้องบอกงี้ ตอนนี้เราก็มาอยู่บ้านพักกลางทุ่งนะฮะ นครนายก มีห้องเดี่ยวให้ สองห้อง ฝั่งนู้นเป็นห้องรวมนะครับ มีห้องครัว เงี้ยวเงี้ยวใหญ่เลย แมวจมด้วย แงว แงว เดี๋ยวน่าจะไปหาอะไรมาทำกินกันนะ มีเตาให้ด้วย ครับ เช้านี้ครับ หลังจากที่เมื่อคืน เล่นน้ำกินข้าวทำอะไรกินนะ ก็หลับ <laughs> คนอื่นเขาก็กินกันแล้วเราหลับ สระน้ำเมื่อคืนที่โดดตุ้มตุ้มตุ้ม อันในบ้านนู้นเขาเปิดเพลงนะ คนละบ้านกัน เปิดแต่เช้า เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกกันต่อนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครตื่นเลย อาจจะหนัก <laughs> ครับ สวยงาม เจอกันตอนเดินทางดีกว่า ตอนนี้ก็สิบสอง สิบเอ็ดโมงครึ่ง เรากำลังเดินทางไปน้ำตกกระอางกันนะครับ ไปเที่ยวน้ำตกก่อน ก่อนจะกลับ เก็บของเรียบร้อย น้ำตกกระอางเคยมากับพี่เฟิร์ส Sleeping Cat นะ รอบนี้จะเป็นยังไง คนเต็มเลย <laughs> วันอาทิตย์คนเต็มเลย น้ำตก กระอาง ข้างบนจะเป็นผานางดำนะ ที่เราเคยขึ้นไปแล้ว คัดไหมรอบที่แล้ว รอบนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะเหลือ <laughs> ไม่ได้ขึ้นไม่น่าจะได้ขึ้นหรอก เราน่าจะได้นั่งเล่นตรงนี้แหละ
มีอาหารตามสั่งด้วยเหรอ
จะกินไหมล่ะ ตามสั่งไหมล่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่าง
ทำไมด่าแรงอ่ะ
ทำไมทำมาเนี่ยตกใจ
อ๋อ อุทาน
โอเคค่าแค่เลยครับ ครับ
ค่าแค่
เก็บค่าแค่
อันนั้นมีคนเอาไหมอ่ะพี่
อากาศเย็น เรานั่งกิน
เอาไฟคืนพี่เจนหรือยัง
นะคือแล้ว นั่งกิน เมื่อกี้นี้กินเรากินหมดแล้ว แล้วก็ไข่ต้ม
เนี่ยพอกินเสร็จแล้วพุงก็จะออก
ให้บ้านของพุงออก ไข่ไข่เหลือแล้วเอามาต้ม แล้วเอามากินใช่ไหม ไข่ที่เราเอามา
ไข่ต้มใช่
เอามาต้มกิน แล้วจะว่าไปถ้าเกิดเราข้าวสวยมานี่เรียบร้อยเลย
หมดนะว่าบาปไข่ต้ม
แล้วเขาหุงกันเองนี่รอบดึกอ่ะ
เขาหุงอีกเหรอ
ใช่ไหม
เราหุงให้เขาแล้วไม่ใช่เหรอ
หรอ อ่า ตอนนี้เริ่มง่วงแล้วครับ
เอาละครับ เอาแล้วครับ
จะลงน้ำแล้ว ง่วง
ลงเลย ตุ้ม
เสร็จแล้วเราก็เดินทางกลับกรุงเทพกันนะครับ
สวัสดีครับ สุดท้ายเราก็กลับมาถึงนะ เรากลับมาถึงบ้านประมาณหกโมง หกโมงเลยแล้วเดี๋ยวกินข้าวกินข้าวตามสั่งตรงหน้าบ้านนะแล้วเดี๋ยวเข้าบ้านแล้ว มาดูบรรยากาศ จะสรุปให้ฟังนะฮะว่าคลิปนี้หมดไปเท่าไหร่นะ จะสรุปให้ฟัง ติดตามคลิปต่อไปครับ
รวมค่าใช้จ่ายนะครับ ค่า ATV คนละ สองร้อยห้าสิบ บาท ค่าน้ำมันเนี่ยเราใช้ไปกับ สอง ถังนะครับ ประมาณถังละ สองร้อย ส่วนค่าที่พักบ้านหลังหนึ่ง สี่พันเก้าร้อย นะครับ หารแล้ว ตกคนละ ห้าร้อยสี่สิบสี่ บาท ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ